สะสมบุญสร้างบารมีกับพระสีวลี 777 องค์ทั่วไทย หรือ YouTube รายการโครงการประดิษฐานพระสีวลี 777 องค์ทั่วไทย
รวยไม่ต้องเกรงใจใครพระสีวลีนำชัยทำให้พี่รวย
รวยไม่ต้องเกรงใจใครพระสีวลีนำชัยทำให้น้องรวย
พี่มีพระสีวลีการงานที่มีจึงไปได้สวย ดวงดีมีแต่รวยรวย
ดวงดีมีแต่รวยรวยพระสีวลีคอยช่วยรวยตลอดปี
รวยไม่ต้องเกรงใจใครพระสีวลีนำชัยทำให้พี่รวย
รวยไม่ต้องเกรงใจใครพระสีวลีนำชัยทำให้น้องรวย พี่มีรุ่นไหนคุณพี่
รุ่นสองของดีเหมือนมีบุญช่วย พระสีวลีทำให้พี่รวย
พระสีวลีทำให้น้องรวย
ใช่แล้วคนสวยรวยตลอดปี รวยไม่ต้องเกรงใจใครพระสีวลีนำชัยทำให้พี่รวย
รวยไม่ต้องเกรงใจใครพระสีวลีนำชัยทำให้น้องรวย
ปลุกเสกพระสีวลีทุกรุ่นพิธียิ่งใหญ่เสียด้วย มีไว้ให้แต่ความร่ำรวย
มีไว้ให้แต่ความร่ำรวยโชคดีถูกหวยรวยตลอดปี
พระสยามินทายโยสยิ่งยง เย็นศิราพระพาบริบาล ผล พระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง วางวรหฤทัย ดูจะถวายชัยชัยโย ชวนกันมาชวนกันไปนะครับขบวนแห่แผ่บารมีพระอรหันต์สีวลีพระพุทธเจ้าพระพุทธเมตตาพระสุโขทัยพร้อมคณะญาติธรรมอันเป็นที่รักก็ขอเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวระเบิกชาวละเมียงนะครับแล้วก็ตัดรอบนะครับผม เราจะมีพิธีฉลองสมโภชเพื่อเป็นมหาคุณมหากุศลนะครับขอเรียนเชิญร่วมประกอบพิธีอันเป็นมหามงคลยิ่งนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้มีโอกาสได้ร่วมสร้างบุญสร้างบารมีกันนะครับเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่หาที่สุดมิได้นะครับ ก็อนุโมทนานะครับบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับออกกันมานะครับชวนกันมาและชวนกันไปมาร่วมอนุโมทนากันเอ้า
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทุตโรปุริสธรรมสารถิ ทาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิสัพโพวินยูหิติสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ชายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสัตยุลานิสัตถาปุริสัตคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆปาหุนายโยอาหุนายโยทัตถินายโยอัญชรีการณิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสติ
นี่ก็ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ของพวกเรานะครับที่ได้มีส่วนร่วมในบุญกุศลทุกประการนะครับ แล้วก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับสิ่งหนึ่งประการใด หากกระทำไปแล้วนะครับมีความให้ท่านไม่สบายกายสบายใจต้องขอกราบขอขมากรรมณที่นี้นะครับ คณะไม่ได้มีเจตนาที่จะล่วงเกินท่านนะครับมีแต่นำบุญนำกุศลนะครับมาถวายไม่แสวงผลประโยชน์ผลรายได้ใดๆนะครับ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระพุทธรูป พระอรหันต์ศรีวลี พระป่าสามัคคี จตุปัจจัยไทยธรรม สิ่งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ จงรับ พระพุทธรูป พระศิวลี พระป่าสามัคคี จตุปัจจัยในธรรม สิ่งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ เพื่ออภิมหาเศรษฐี ตลอดทุกภพทุกชาติเถิด
ปะทักขินังกายกรรม วาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโน
นั่นแหละพระอาจารย์ถูกต้องแล้ว
กัมมังปณิ เต
โดนแยกวงมาเลยนะ
ปะ ทักขินา ปะทักขินานิกาตวานลบะตันเต ปะทักขิเน
สาธุ777 ณชาลีติ